ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ HattricK Studio นะครับ ซึ่งผมได้เปลี่ยนจากชื่อเก่านะครับ จาก ULT หนึ่ง Channel นะครับ มาเป็น HattricK Studio เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะดูแปลกๆไปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับแอปกู้เงินออนไลน์นะครับ ที่ผมเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้ประมาณ สาม คลิป แล้วก็มีคนสนใจจำนวนมากนะครับ แล้วก็คอมเมนต์สอบถามต่างๆ เกี่ยวกับรายละเอียดอื่นๆอะไรเงี้ยที่ผมอาจอาจจะอธิบายไม่เข้าใจหรืออาจจะยังติดตรงไหนอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะมาอัปเดตตามคอมเมนต์ที่ได้สอบถามผมแล้วกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเข้ามาที่แอปก่อนนะครับ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีแอปอยู่แล้วแล้วก็กู้ผ่านแล้วครับ อันนี้เขาคงเข้าใจอยู่แล้วสำหรับคนที่เพิ่งจะสมัครนะครับ ขั้นตอนการสมัคร ผมได้แนะนำทำคลิปแนะนำก่อนก่อนหน้านี้อยู่ที่ อี พี ที่หนึ่งหรือ อี พี ที่สองนะครับ หรือมันมีอยู่สามคลิปนะครับ ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ ขั้นตอนการสมัคร แล้วก็คุณสมบัติสำหรับแอปนี้จริงๆแล้วที่อนุมัติง่ายๆเลยนะครับ จะเป็นพนักงานประจำนะครับ มีสลิปเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ยื่นกู้กับแอปนี้แล้วก็จะผ่านเลย ส่วนอาชีพอิสระ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระหรืออื่นๆแล้วกู้ผ่านก็ลองคอมเมนต์เพื่อให้คนอื่นได้รับทราบด้วยนะครับว่าเอออาชีพอิสระก็ทำได้สมัครได้อะไรเงี้ย แต่ส่วนคนที่ไม่รู้จะสมัครอะไรยังไงอะครับ รายละเอียดในแอปจะมีบอกนะครับสำหรับอาชีพอิสระให้ส่งเป็นหน้า Book Bank หรือ Statement หรือบัญชีหน้าล่าสุดนะครับที่ Statement ที่อัปเดตแล้วครับให้ส่งแทนสลิปเงินเดือน มันมีหลายอาชีพมากเลยนะครับที่เขาให้ทำการสมัครได้ครับ ก็ลองสมัครกันดูนะครับ ส่วนคนที่สมัครไม่ผ่านนะครับ อันนี้ผมบอกจริงๆว่าผมไม่สามารถช่วยอะไรได้นะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับแอปแอปนี้เลย แล้วก็ไม่ได้รีวิวให้เขาแบบเขาจ้างผมอะไรเงี้ย คือผมไม่ได้อะไรจากเขาเลย ผมเป็นเพียงลูกค้าแอปเหมือนกัน ซึ่งผมก็แค่ทำคลิปแนะนำให้คนอื่นได้ดูเผื่อใครสนใจอะไรเงี้ย แอปเนี้ยครับเป็นเป็นแอปเงินกู้สำหรับฉุกเฉินจริงๆสำหรับคนที่หมุนเงินจริงๆอะครับ อย่าคิดว่ามันเป็นเงินกู้ที่แบบเอามาใช้ในชีวิตแบบจริงจังอะไรขนาดนั้น ซึ่งถ้าสินเชื่อแบบนั้นนะครับที่เป็นวงเงินกู้ขนาดนั้นอะต้องไปกู้กับธนาคารและ หรือแหล่งที่เขามีเงินเงินทุนนะครับ ที่ให้เรากู้ละ ส่วนอันนี้มันเป็นแอปที่แบบใช้ยามฉุกเฉินเอาไว้หมุนเงินนั่นเองประมาณนี้ ซึ่งขั้นตอนรายละเอียดแล้วก็ วงเงินในการกู้ครับ เริ่มต้นผมจำได้ตอนที่ผมสมัครครั้งแรก เขาตรวจสอบเอกสารที่ผมถ่ายส่งไปอะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนกับธนาคารถูกไหมครับ ธนาคารเราต้องปริ้นเอกสารส่งให้ Messenger หรือเอาไปยื่นให้ธนาคารตรวจสอบ แต่แอปเนี้ยแอปเนี้ยคือเราถ่ายส่ง เขาก็ตรวจสอบตามรูปที่เราส่ง แค่นั้นนะครับ เมื่อตรวจสอบผ่านเขาก็อนุมัติวงเงินมา เขาดูจากภาระหนี้สินรอบๆของเรา อย่างผมมีภาระหนี้สิน สามสี่ อย่าง แล้วก็ดูฐานเงินเดือนของผม เขาก็อนุมัติ วงเงินกู้ให้ผมแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียส ผมก็มองว่าตอนแรกผมก็คิดว่ามันน้อยครับ แต่ว่าพอผมดูภาระหนี้สินแล้วเขาคงคิดว่า เขาเอาผมคิดว่าเอาเงินเดือนผมไปจ่ายหนี้สินต่างๆแล้ว มันเหลือเงินประมาณเท่าไหร่ เขาก็ตีมาเป็นเงินกู้ที่เราพอจะจ่ายเขาไหวให้เรา ประมาณนี้ ส่วน คนที่ ได้เงินกู้เยอะกว่าผมก็มีนะครับ บางคน สองพันสามร้อย บางคน อะไรเงี้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ว่า ฐานเงินเดือนเขาอาจจะมากกว่าผม แล้วก็ภาระหนี้สินเขาอาจจะน้อยกว่าผมด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งวงเงินกู้สูงสุดจริงๆแล้วผมคิดว่าทางแอปน่าจะให้แค่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งมันไม่น่าเยอะกว่านี้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหลักหมื่นเนี่ยมันจะต้องเป็นสินเชื่อจากธนาคารแล้วครับ ไม่ใช่จากแอปพลิเคชันแน่นอน โอเคครับ ส่วนปัจจุบันวงเงินกู้ของผมเพิ่มเป็น สองพันเก้าร้อย แล้วนะครับ ซึ่ง วงเงินกู้จะเพิ่มได้อย่างไรใช่ไหมครับ ครั้งแรกเมื่อคุณกู้ไม่ไม่จำเป็นต้องเต็มวงวงเงินกู้นะครับ สมมุติคุณมีวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย คุณกู้ หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งสองคุณกู้ หนึ่งพันสองร้อย หลังจากคุณคืนเงิน กู้ครับ ครั้งที่สองไป เขาก็จะอนุมัติวงเงินกู้เพิ่มให้คุณ สองร้อย บาท ทันทีหลังจากคืนเงินรอบที่สองนะครับ กู้ทุกๆสองครั้ง ครั้งที่สองคืนเงิน อนุมัติวงเงินกู้เพิ่ม สองร้อย ผมเพิ่มจาก หนึ่งพันห้าร้อย มา สองพันเก้าร้อย ครับ คุณคิดว่าผมกู้ไปกี่ครั้งแล้ว นั่นนะครับ เดี๋ยวผมเข้าดูประวัตินะครับ นี่ครับ อันนี้ประวัติเลยของผมเลย เต็มเลยใช่ไหมครับ เนี่ย ผมกู้ไปไม่ต่ำกว่า สิบ ครั้งแน่นอน กู้ไปเป็น สิบ สิบ ครั้งแล้ว ผมถึงบอกว่าถ้าคุณจะกู้จากแอปพลิเคชันเนี้ยครับ คุณอย่าหวังเลยนะครับ ว่าคุณจะกู้เป็นเงินก้อนโต มันเป็นสำหรับเงินกู้ฉุกเฉิน เอามาหมุน เอามาจ่ายอะไร แล้วก็คืนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ มันช่วยเราได้จริงๆนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยแอปเนี้ยตามกฎหมายนะ ตามกฎหมายเลยครับผม แต่ลูกเล่นแอปพลิเคชันกู้เงินออนไลน์ต่างๆที่เขามาใช้คือค่าบริการ ซึ่งมันไม่ใช่ดอกเบี้ยครับ มันเป็นค่าบริการ เหมือนถ้าเราไปกินอาหารจานหนึ่งถ้าไปกินร้านอาหารระดับดีๆครับ เขาก็จะมีภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก service charge อะไรประมาณเนี้ย นั่นก็คือค่าบริการอย่างบริการเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟน้ำให้เราอะไรเงี้ย เออ อันนี้เขาก็บริการเขาก็จะคิดเหมือนเป็น service ครับ ประมาณนั้น ซึ่งค่าบริการตรงเนี้ยไม่ผิดกฎหมายครับ เพราะว่ามันอยู่ที่เราดีลกันแล้วอะครับ คือเราตกลงเราเห็นตัวเลขก่อน ซึ่งทางแอปก็จะแจ้งรายละเอียดชัดเจนมาก อย่างสมมุตินะครับ ผมจะกู้เต็มวงเงินเลย ตอนนี้ของผมได้ สองพันเก้าร้อย ผมระยะเวลาเริ่มต้นนะครับ ระยะเวลาวงเงินการกู้เนี่ยมีตั้งแต่ เจ็ด วัน สิบห้า ยี่สิบ วันนะครับ ผมเลือกขั้นต่ำก่อนเลย ผมขอกู้แค่ เจ็ด วัน เดี๋ยวผมคืน หัวข้อเอาเป็นอื่นๆ ตรงนี้เลือกอะไรก็ได้นะครับ โอเค ผมใช้เวลา เจ็ด วันนะครับ ในการกู้ สองพันเก้าร้อย เขาคิดค่าบริการผม สองร้อยเก้าสิบ นั่นหมายถึงว่าร้อยละสิบ บาทนะครับ ค่าบริการ ส่วนดอกเบี้ย เขาคิดดอกเบี้ยแค่ส่วนต่างนะครับ จาก สองพันเก้าร้อย เป็น สองพันเก้าร้อยสิบ บาท สิบห้า สตางค์ นั่นหมายถึงว่าดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายเขาแค่ เจ็ด วัน สิบ บาท สิบห้า สตางค์ แต่ที่เราต้องเสียเขาจริงๆ คือค่าบริการที่หักจากเงินวง วงเงินกู้ที่เราจะได้รับครับ ไป สองร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งตัวเนี้ยสำหรับแอปเนี้ยผมคิดว่าค่าบริการถูกกว่าแอปอื่นๆที่ผมเจอมา บางแอปกู้ สองพัน เงินเข้าบัญชี หนึ่งพันสามร้อย ค่าบริการ เจ็ดร้อย หกร้อย เสร็จเวลาต้องคืน ต้องคืน สองพัน เต็ม บวกดอกเบี้ยอีก ส่วนต่างที่มันได้จริงๆอ่ะมันหายช่องว่างมันหายไปประมาณ เจ็ดแปดร้อย แต่แอปเนี้ยมันหายไปไปไม่เกิน สามร้อย สองร้อย อะไรเงี้ย ผมรับได้ อย่างแย่ที่สุดเลยนะครับ ผมขอกู้ ยี่สิบ วันอะ ดอกเบี้ยที่เขาจะคิดผมอะ ห้าร้อยแปดสิบ แต่ผมมีระยะเวลาในการคืนเขาอะ ยี่สิบ วันในการหาเงินมาคืนเขาอะ ผมค่อนข้างว่ามองว่าเวลาในการคืนตั้ง ยี่สิบ วัน คืน สองพันเก้าร้อย แต่เงินที่เราได้จริงๆมันอาจจะได้แค่ประมาณ สองพันสามร้อย อะไรเงี้ย มันต่างกันประมาณ ห้าร้อย หกร้อย อะ ผมยังโอเค แต่บางแอปคืนภายใน สิบสี่ วัน คืนใน เจ็ด วัน ซึ่งส่วนต่างมันอยู่ที่ หก เจ็ด แปดร้อย เลยครับ ซึ่งผมเคยเจอมากับทุกแอป ผมจะไม่บอกว่าแอปนั้นชื่ออะไร เพราะผมไม่อยากให้ใครไปเจอแล้วก็ไปใช้งาน แต่แอปนี้ผมสกรีนแล้วว่ามันโอเค ผมเลยมาแนะนำนะครับ แล้วก็มีอีกแอปนึงที่ผมสนใจแล้วก็จะ เอามาแนะนำแต่ผมลองสมัครไปแล้วเมื่อสองเดือนก่อนผมไม่ผ่าน แต่ผมจะลองการเอ้ยจะทำการสมัครเข้าไปใหม่ดู ถ้าผ่านผมก็จะมารีวิว ซึ่งผมมองแล้วว่าอัตราดอกเบี้ยอีกแอปหนึ่งก็ถูกเหมือนกัน แต่ว่าวงเงินเขาอาจจะไม่ได้ให้เยอะเหมือนแอปนี้ อันนั้นเขาอยู่หลักพันสองพันแต่อันนี้มันสูงสุดมันได้ห้าพันนะครับ ครับสำหรับการกู้ สำหรับคนที่เคยกู้อยู่แล้วนะครับ หรือถ้ายังไม่เข้าใจก็ผมก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้ให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ส่วนที่คนที่มาคอมเมนต์บอกผมว่าผมได้เสียจากแอปเนี้ยแบบได้มีเปอร์เซ็นต์เชียร์แอปนี้อะไรเงี้ยผมไม่ได้อะไรจากเขาเลยครับ ผมแค่เป็นลูกค้าจริงๆ ส่วนคนที่สมัครไม่ผ่านแล้วก็มาบอกว่าผมหลอกลวงอะไรเงี้ย ผมไม่ได้หลอกอะไรคุณเลยนะ ผมไม่ได้ไปได้อะไรจากคุณเลย จริงๆ ผมแค่ มาแนะนำอะไม่รู้ดิความรู้สึกผมคือแค่อยากแนะนำ ถ้าเผื่อใครฉุกเฉินเผื่อใครไม่ไม่รู้จักช่องทางนี้จริงๆอะ บางคนเขามาดูคลิปแล้วเขาแบบเจอช่องทางนี้แล้วเขาไปทำการกู้เออมันก็ช่วยเขาอะแบบหมุนเงินอะไรแบบนี้ครับ จริงๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับก็อยากจะมาอัปเดตแล้วก็พูดอะไรเกี่ยวกับคอมเมนต์หน่อยว่ามัน ผมรู้สึก ไม่ค่อยดีครับสำหรับคนที่มาบอกว่าผมหลอกลวงอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ไปยื่นกู้ไม่ผ่าน ซึ่งผมอยากอธิบายนะครับว่ารายได้แต่ละคนมันไม่เท่ากันภาระหนี้สินแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับความมั่นคงในการงาน ต่างๆมันไม่เหมือนกันซึ่ง มันจะมาเทียบกันแล้วก็มาตัดสินอะไรกันไม่ได้ครับ ผมมีหน้าที่แนะนำคุณสนใจคุณสมัครเข้าไปทางแอปตรวจสอบ คุณผ่านคุณได้คุณไม่ผ่านก็จบแค่นั้นนะครับผมก็แค่เนี้ยต้องการแค่เนี้ย จริงๆนะครับสำหรับ การแนะนำของผมในแต่ละคลิป ก็ อีกอย่าง ถ้าผมพูดอะไรที่มันแบบผิดๆไปอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับ ครับก็ถ้ามีคำพูดที่ผิดพลาดหรือทำให้หลายๆคนไม่พอใจผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป พูดมากกว่าแนะนำมากกว่า ส่วนถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ